สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับกลับสู่รายการ Rocko's Slow Life นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ 31 ตุลาซึ่งเป็นวันฮาโลวีนพอดี ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโอซาก้านะฮะ มาจริงๆแล้วมาเรียนทำราเมน 5-6 วันนะฮะ แต่ว่าพอดีตรงกับช่วงฮาโลวีนพอดีก็เลยจะออกไปเดินดูแถวๆแบบ Dotonbori ของโอซาก้านิดนึงฮาโลวีนที่โอซาก้าเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ เป็นหน้ากระจกอยู่ด้วยนะ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับที่เมืองโอซาก้าเราจะพากินของอร่อยกันไปดูกันดีกว่าว่าร้านแรกเป็นยังไงครับ ถึงแล้วร้านแรก ก็เห็นได้เลยว่าต่อแถวยาวมาก เข้ามาเป็นกลุ่มแหละต้องยืนกิน นี่มาคนเดียว ก็ยืนแชร์โต๊ะเขาละกันเนาะ อันนี้เมนูเขามีไม่กี่อย่างนะแบบทูน่าแล้วก็ผัด ต้นหอมกับนู่นนี่ก็อูนิแค่เนี้ยแต่วันนี้อูนิไม่มีเศร้ามาก
Hands up in the sky, take you on a ride. Love to feel the high. We can start again, laughing to the end.
แล้วมีร้านเนี้ยชื่อ Izakaya Toyo เนาะถ้าใครๆ ใครดู Netflix นะ คือเป็นคุณลุงที่แบบดังมากใน Netflix ก็คล้ายๆแบบเจ๊ไฝที่เมืองไทยอะที่ถ่ายวิดีโอมาเห็นนางก็จะแบบเออfriendly นู่นนี่อย่างเงี้ยครับ ก็ไปทานมาแต่ว่าจริงๆที่อยากไปอะก็คือแบบอยากไปทานอูนิแต่วันนั้นไม่มีก็เลยกินโอโทโร่ชูโทโร่แต่ดีนะโอโทโร่ชูโร่ก็ดูเลย แต่ว่าเขาไม่ได้มีเมนูเยอะมาก ถ้าใครอยากจะหาอะไรหลากหลาย มันไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าก็อร่อยประมาณหนึ่งเลย ร้านไม่มีที่นั่ง ก็คือจะต้องยืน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 กันคือไปคนเดียวถูกปะก็เลยเดินเข้าไปคนเดียว แล้วก็ไปยืนกับโต๊ะผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งแล้วคนข้างหลังเขาก็มาคนเดียวเหมือนกัน แล้วก็อยู่สี่คน แล้วอยู่ดีเขาก็แบบทักทายคุยกันสนุกสนานมาก คนญี่ปุ่นน่ารักมาก แบบคุยเล่นคุยแบบน่ารักอะแล้วสุดท้ายเขาเลี้ยงด้วยเว้ยเขาก็น่ารักมากแล้วเขาก็จ่ายเงินให้อะไรอย่างเงี้ย ก็ประทับใจมากๆ ก็คงอาจจะไปอีก ก็มันได้อีก feeling ที่เราไปแล้วก็แบบเห็นทุกโต๊ะเขาก็คุยกันเองนะ เหมือนแบบสร้างเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยครับ แล้วเขาเปิดแค่ 3 วันนะ เปิดอังคารพุธกับศุกร์ แค่บ่ายโมงถึงทุ่มหนึ่งเท่านั้น ก็จัดตารางเวลาดีๆนะครับ ถ้าอยากจะไปร้านนี้เนาะ
We take it down. Let's spice it up.
ตอนนี้เราอยู่ร้านที่2นะครับ เมนูเขาก็เป็น ภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะ <laughs> นี่ ทางนี้เราสั่งมา2อย่างนะครับจะอ่านราคา สดมาก หวานมาก อร่อยเลยครับ ฮอตพอตปูของเราก็มาแล้วนะครับ นี่ ลองกินดูนะครับ เราสดกันนะ อร่อยมาก ชิ้นนี้เต็มเต็มมากต้องถ่าย เห็นไหม กลับมาที่ Dotonbori อีกแล้วนะครับวันนี้ นี่เราไปกินอะไรกันไปดูกันนะครับ เจอร้านแล้วนะครับ เหมือนอยู่ในคุกเล็กๆ <laughs> นี่เมนูนะครับ ก็บอก history นิดหน่อย สรุปวันนี้แพงสุดนะ <laughs> เราไปดูกันดีกว่าว่าจะสั่งอะไรเนาะ นี่โอซาก้านะครับที่เราอยู่ มาสึซากะก็จะอยู่ตรงข้างล่างขวา มาแล้วนะครับ เซตแรกก็จะมี house salad นู่นนี่ต่างๆ แล้วก็นี่เลย อร่อยป่ะ อย่างที่สองมาแล้วนะครับ เป็น ซูชิมัตสึซากะนะฮะ ก็ ทอชไฟนิดนึง burn นิดหน่อยนะฮะ ไม่ได้ดิบขนาดนั้น เดี๋ยวมากินกันนะครับ ซูชิก็อร่อยดีนะครับ แต่ว่าเราคงติดกับการที่ใส่โชยุอ่ะ มันก็เลยเหมือนแบบขาดเค็ม <laughs> แต่ก็อร่อยดีครับ เนื้อย่างเราก็มาแล้วนะครับ อันแรกเป็น chuck flap นะฮะ จากที่ดูคงจะเลิศ เนื้อแบบที่สองที่มานะครับ ชัดไหมเนี่ย เป็นเนื้อราวนะฮะ อร่อยตลอดเลยอ่ะ เนื้อตัวที่สามมาแล้วนะครับ จิ้มด้วยนะ ใหญ่มาก แต่บางอยู่นะ ชิมกัน ทับเบลดนะฮะ อร่อยสุดเลยเนื้อนะ อันนี้เป็นข้าวมันเนื้อนะครับเขาก็ใส่เนื้อมันเนื้อข้างบนแล้วก็ผัดให้เราเมื่อกี้ที่เห็นนะฮะแล้วก็ใส่ซอสลงไปเดี๋ยวลองมาชิมกัน อืม อร่อยเลยอ่ะใส่กระเทียมเยอะอ่ะเหมือนข้าวผัดเนื้อกระเทียมอ่ะ คนไทยชอบแน่ๆอร่อยมาก เนื้ออย่างที่ผัดมานี่นะครับ ไม่มีภาษาอังกฤษเลย <laughs> รู้ว่าเป็นเนื้อซอสไหนนะฮะแต่เขาให้เอาไป grill แล้วกินแบบสุกี้ยากิก็คือ ตีไข่แล้วก็จิ้มไข่นะฮะ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ชิ้นใหญ่มาก อืม อร่อยดีนะครับแต่แอบหวานติดหวานนิดนึงและนี่ก็คือเนื้อส่วนที่ดีที่สุดนะฮะที่ ต้องไปถามเชฟว่ามีหรือเปล่าครับเรียกว่าชาโตเบรียนะฮะเป็นเหมือนคำฝรั่งเศสนะฮะก็เป็นเนื้อส่วนที่ดีที่สุดนะฮะ อร่อยมากนี่ อันนี้คือเนื้อส่วนต่างๆเขาบอกนะครับว่าเป็นส่วนไหนของตัว น้องวัวนะฮะแล้วตัวที่อร่อยที่สุดคือ ชาโตเบรียงนะฮะคือส่วนกลางนี่เลย อร่อยมากเลยวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะฮะใครชอบไลฟ์สไตล์แบบ Rocko Slow Life แบบนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ที่ช่อง Rocko Tango ด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบาย